สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงาน เรื่องงานอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้เกิดสภาวะของการหยุดชะงัก เกิดข้อผิดพลาด ที่ทำให้องค์กรหรืองานของคุณไม่พัฒนาไปเท่าที่ควรค่ะ แต่เหมือนตัวคุณเองก็รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น รู้ถึงสาเหตุ และก็วิธีการแก้ปัญหานี้นะคะ ก็ขอให้คุณแก้ปัญหาด้วยความระมัดระวังและรอบคอบนะคะ อีกอย่างหนึ่งเหมือนตัวคุณเองและหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกัน อาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่เกิดความไม่เข้าใจกัน เกิดความขัดแย้งทางความคิด มีบางอย่างที่ยึดคุณไว้ ทำให้คุณเกิดความไม่สบายใจ ขอให้คุณปลดล็อกความรู้สึกนี้นะคะ หันหน้าปรับความเข้าใจกัน เชื่อว่าบรรยากาศในการทำงานจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ และงานของคุณหรือธุรกิจของคุณก็จะเดินหน้าไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงนี้อาจจะหมุนเงินไม่ทัน หรือภาระเดือนที่แล้วมันเยอะ ค่าใช้จ่ายอะไรๆต่างๆยังคงติดลบ เพราะฉะนั้นยังคงเป็นปัญหาต่อไปนะคะในช่วงนี้ และระวังในเรื่องของการค้ำประกัน การให้คนอื่นยืมเงิน เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลับเข้ามาทำร้ายตัวเราเองค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ถ้ามีปัญหากันอยู่ ปัญหาที่เกิดขึ้น มันเกิดจากการไม่คุยกัน ชอบคิดอะไรคนเดียว ทำอะไรคนเดียว ไม่คุยไม่สื่อสาร มีอะไรมีปัญหาอะไรก็หมักหมมเอาไว้ ไม่ปรับความเข้าใจกัน ฉะนั้นแล้วต้องพูดคุยกันให้มากนะคะ บางเรื่องจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่เหมือนกับเราไม่เข้าใจกัน ไม่รู้ความคิดเห็นของอีกฝ่าย ก็เลยตัดสินใจทำอะไรผิดพลาด เกิดเป็นปัญหาขึ้นมาได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ยังคงเป็นปัญหาให้ตัวเราต้องคิดมากต่อไปค่ะ ถ้าเราโสดและพยายามจีบเขาทุกวิถีทางแล้ว แต่เขายังไม่สนใจ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ มีสองทางเลือก คือบุกต่อเลยค่ะ หรือพอแค่นี้ ปลดล็อกตัวเองแล้วเดินออกมา แต่จะเลือกทางไหนตัวคุณเองนี่แหละค่ะ จะเป็นคนที่บอกได้ดีที่สุด จงเชื่อในเซนส์ของคุณเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ คนที่เริ่มมีอายุให้ระวังเรื่องของขาเข่า ระวังเรื่องของความดันโลหิตด้วยนะคะ ยิ่งถ้าคนที่เป็นความดันโลหิตสูง ต้องพกยาติดกระเป๋าไว้นะคะ เรื่องโชคลาภ ถ้าเป็นคนชอบเสี่ยงเลขเสี่ยงดวง ก็ให้ดูเลขที่เกี่ยวกับเลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ ตัวเลขพวกนี้ล่ะค่ะ จะกลายเป็นตัวเลขนำโชคของคุณนะคะ